โอ้ยเกลนั่งสวยมาก เอากำลังอธิษฐานอยู่ป้ากำลังนึกอยู่ เกลอธิษฐานอยู่เหรอ โอเค
อธิษฐานแบบใดไม่มีเสียงแต่ก็มีคนรู้ว่าเรากำลังอธิษฐานอยู่
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว เกลคว่ำอีกปีแล้วเหรอ การกลับมาของการคว่ำ
ผมซ่อมให้แล้ว
และแล้วการคว่ำกระทงก็เกิดขึ้นอีกครั้งในปีนี้แม้ว่าจะมีการซักซ้อมมาอย่างดีนะคะ มีแต่โมเมนต์แบบน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับพี่สายฟ้าพายุและน้องเกลสำหรับวันลอยกระทงปีนี้ค่ะ
มองมองมองนู่นมองมองทุกคนมองพระจันทร์ขอพรจากพระจันทร์อยากได้อะไรขอพรจากพระจันทร์เลยครับ
สาธุ
ร่วมสืบสานประเพณีไทยวันลอยกระทงได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับครอบครัวของคุณแม่ชมพี่สายฟ้าพายุและน้องเกลค่ะโดยเฉพาะคุณดาราสาวแอบิเกลสามขวบของพี่ๆนะคะเข้าร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงตั้งแต่เช้าเลยล่ะค่ะ
ของสายฟ้าก็คว่ำอยู่
วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะคุณดาราสาวแอบิเกลของพี่ๆเข้าร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงตั้งแต่เช้าเลยค่ะตื่นเช้ามาก็ใส่ชุดไทยเตรียมซ้อมลอยกระทงนะคะเพื่อไม่ให้กระทงคว่ำอย่างปีที่แล้วค่ะหลังจากซ้อมลอยกระทงในช่วงเช้าในช่วงเย็นก็มีมาลอยกระทงจริงๆกับป้าเจี๊ยบค่ะ ตกกลางคืนพระจันทร์เต็มดวงนะคะน้องเกลก็มาลอยอีกครั้งกับคุณแม่ชมพี่สายฟ้าพายุนะคะเป็นการลอยกระทงชมพระจันทร์เต็มดวงแบบลอยฟ้าแบบจริงๆแบบของแท้เลยค่ะ
โห ของเรากระทงเราไม่เหมือนกันอายุเอา นู่นของยูนู่น ชน
ของเกลโตกว่าเพื่อนอีก
ใช่ ทำไมของเกลใหญ่กว่าเพื่อนอ่ะ
ของของพายุก็ใหญ่กว่า
คือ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 
ไหนยุ
ไม่เป็นไรหรอก
ของสายฟ้าก็ใหญ่กว่าด้วย
ไม่เป็นไรหรอก
No
อยู่ที่แรงอธิษฐาน
ของแก้วสีชมพูของพี่สายพี่ฟ้าสีฟ้าทั้งหมดเลยสองอัน พี่ฟ้าของยูสีชมพูอันเดียว
อ๋อเหรอ อุ้ยดูนู่นเขา cameraman นู่น
แล้วเดี๋ยวอีกกะละมังหนึ่งนะ
Yes.
อ่ะ พี่สายถ่ายให้ยูหน่อย ยูหันไปให้พี่สายถ่าย
ลอยกระทงปีนี้ คุณดาราสาวของพี่ๆคิวแน่นจริงๆเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าจดเย็นค่ะ
ไอไอไว้ด้วย
วะ แล้วมีแฟนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแล้วมีแฟนหรอ
สา ธุ ไม่เอา
ไม่ให้มีแฟนเหรอ
มีแฟนรวยๆ
ขอให้มีแฟน
ไม่เอา
ให้ไอมีแฟนหล่อๆได้ไหม
ไม่ได้
ให้ไอมีแฟนไหม
ทำไมอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ แม้ว่าคิวของคุณดาราสาวจะคิวแน่นสักแค่ไหนก็ตาม แต่คิวสำหรับเพื่อนไอน้องเกลก็มีให้เสมอนะคะ และน้องเกลก็ยังอธิษฐานขอให้พี่ไอซ์รวยๆด้วยนะคะ น่ารักมากๆ แต่พอพี่ไอซ์บอกว่าพี่ไอซ์ขอมีแฟนได้ไหม ให้พี่ไอซ์มีแฟนได้ไหม น้องเกลบอกว่าไม่ได้ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าพี่ไอซ์จะโอเคหรือเปล่านะคะ
ลอยกระทงปีนี้ให้ไอมีแฟนได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไม
สรุปเนี่ยพระแม่คงคาไม่ให้ไม่ให้แฟนไอแล้ว
เกลทำไมอ่ะ
เกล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 
ว้าย
เกลไปถ่ายตรงนู้นก่อนตรงแม็กกลับเปิดไป
อยากไปเลย
อ่าคนไทยกำลังรอดูว่ากระทงน้องเกล
พี่ไอ ท่านจะไปหาพี่ไอ
กำลังดูว่ากระทงน้องเกลจะคว่ำหรือเปล่า กระทงน้องเกลไม่คว่ำนะคะ
ปีนี้ไม่คว่ำค่ะ
อ่ะพี่ไอเอามา
รับอะไร
พี่ไอยื่นมือไป
แล้วยังไง
ปักนะ
กวักอะ
ปัก
อะ
ปักปัก
กวักมาแล้ว
เกลจะเอาไปทำไม
โอเคไหม
เขาไปลอยให้